สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับชาวกรกฎนะครับลัคนากรกฎได้เป็นไพ่สามดาบ The Magician นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ไนท์ถือดาบ สิบถ้วยใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ Three of Pentacles ครับทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับชาวกรกฎลัคนากรกฎนะครับดวงของคุณจะเป็นยังไงกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่ The Emperor King ถือเหรียญ The World Eight of Swords แล้วก็เป็นไพ่ Six of Wands อิทธิพลใต้สำรับเป็น uh, Nine of Pentacles นะครับโอเค นี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ชาวกรกฎลัคนากรกฎครับตอนนี้ เท่าที่ดูนะดวงของชาวกรกฎค่อนข้างดูโอเคดูดีอยู่แต่อาจจะมีความผิดหวังความเสียใจบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องแบบละทิ้งมันไปเพื่อเราจะได้เริ่มต้นกับในเรื่องของความรู้สึกที่ดีขึ้นอะไรที่เคยผิดพลาดอะไรที่เคยเสียหายอะไรที่เคยผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปอดีตคือสิ่งที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้อีกแล้วมีแต่เราจะทำปัจจุบันเพื่อให้อนาคตมันดีขึ้นนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับ อนาคตเป็นสิ่งที่เรายังไปไม่ถึงแต่มันสามารถถูกกำหนดในณปัจจุบันได้มันก็น่าจะมีผลออกมาที่ดีโอเคแหละมันอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยมันก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะดีขึ้นแน่นอนนะครับดังนั้นก็อะไรที่เคยผิดหวังเสียใจนะครับสามดาบมาเนี่ยให้เราละทิ้งมันไปซะนะครับแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะทุกอย่างยังสามารถกลับมามีความรู้สึกที่ดี Ten of Cups นะครับเรายังสามารถที่จะกลับมาฟื้นฟูสถานการณ์สิ่งดีๆได้ The Magician คือการที่เราอาจจะต้องปรับและก็เปลี่ยนแปลงตัวเองในหลายๆรูปแบบหลายๆมิติเพื่อให้ตัวของคุณเองมีการเติบโตการพัฒนาที่ดีชัยชนะความสำเร็จยังเข้าข้างคุณ Six of Wands นะครับนะมันหมายถึง เอ่อไม้เท้า แต่มันหมายถึงว่าเป็นในเรื่องการงานนะครับ มันเน้นในเรื่องการงาน แต่มันยังสามารถที่จะเกี่ยวพันกับในเรื่องของเอ่อการงานแล้วก็ยังเกี่ยวพันกับในเรื่องของความสำเร็จทุกรูปแบบนะครับ มันก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีข่าวดีเข้ามา มีอะไรที่ทำให้เราสามารถมีอนาคตที่ดีได้ Eight of อ่า Eight of Swords เนี่ยคือตัวคุณเองอาจจะยังมองไม่เห็นอนาคตนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะคุณอาจจะยังจมอยู่กับความรู้สึกที่ผิดหวัง คุณอาจจะยังจมอยู่กับความรู้สึกที่ยัง ยังใช้อารมณ์นะครับ Knight ถือดาบ Knight ถือดาบเนี่ยมันเป็นพลังงานของการบุกตะลุยการต่อสู้ แต่นะครับมันมีข้อ ข้ออย่างหนึ่งที่ชาวราศีกรกฎต้องระมัดระวัง เนื่องจากอิทธิพลของดาวอังคาร โคจรเข้าสู่เรือนสหัชชะคือเรือนที่สามของลัคนา แล้วเล็งไปที่ดาวเสาร์ภพสุภะนะระมัดระวังจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีปัญหากับ คนในครอบครัว เพื่อนพ้อง สังคม โอ้มารอบด้านเลยสำหรับชาวกรกฎนะครับ อาจจะมีความคืออาจจะมีปัญหามีประเด็นหรือบางคนจะอาจจะแค่อึดอัดใจก็ได้นะครับ แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกที่เราผิดหวัง เพราะอาจจะขาดตัวช่วยนะครับ แล้วดาวพฤหัสบดีก็เป็นวินาศกับดวงชะตาเข้าไปอีก วินาศคือเรือนที่สิบสอง ดังนั้นเนี่ยโอกาสของการที่จะมีคนมาช่วยเหลือเราเนี่ยค่อนข้างน้อย นอกจากเราจะต้องพึ่งตัวเอง แต่ไพ่บอกว่าตัวคุณเองกับ ทำให้ตัวเราเองเนี่ยประสบความสำเร็จได้ หรือจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยแย่กว่าเดิมก็ได้นะครับ ฟังอย่าเพิ่งงงนะ ทำให้ตัวเองแย่แปลว่าอะไร แปลว่าเราทำอะไรด้วยใช้อารมณ์ ทำอะไรผิดทิศผิดทาง ทำอะไรไม่รอบคอบ ทำอะไรแล้วแบบเหมือนทำตามใจตัวเอง อันนี้จะทำให้เราแย่ลง แต่ถ้าเราอยากดีขึ้น เราอยากเป็นอะไรที่มันเป็นเวอร์ชันที่ดีกว่า เวอร์ชันที่ดีกว่า เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปรับปรุงจาก Magician Magician คือการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปรูปแบบที่ดี คุณจะสามารถที่จะทำให้ตัวเองเข้มแข็งขึ้นมา จากไพ่ The Emperor The Emperor เนี่ยแปลว่าความแข็งแกร่งนะครับ หมายถึงตัวเราเองสามารถที่จะมีเกียรติยศ มีชื่อเสียง มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะ มีไพ่ใบนี้เกิดขึ้นอีกก็คือไพ่ Six of Wands เกิดขึ้น Six of Wands เนี่ยหมายถึงตัวเราเองสามารถที่จะ มีชัยชนะ มีความสำเร็จนะครับ ด้วยการ ใช้สติการพลิกแพลงการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของเราเอง มันจะประสบความสำเร็จที่ดี อันนี้บอกเลยว่าชาวกรกฎจะไปในทางที่ดีตรงนี้แหละ แต่ถ้าตัวเราเองอะทำอะไรแล้วเราแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง ทำอะไรมีแต่คิดแต่ผลลัพธ์ แต่ไม่ได้คิดถึง อ่า worst case หรืออะไรที่มันเป็นแบบในทางลบบ้างอะเราก็จะโฟกัสแต่ความสำเร็จ แต่พอมันไปถึงนะจุดจุดหนึ่ง มันอาจจะต้องวัดใจว่าเราจะต้องไปต่อหรือพอแค่นี้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ชาวกรกฎต้องระมัดระวัง แล้วก็ต้องดูนะครับให้ดี เพราะว่าถ้าเกิดเราอะตัดสินใจหรือทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ย มันอาจจะต้องกลับมาแก้ไข แต่ก็ยังแก้ไขได้นะ โชคดีอย่างหนึ่งนะครับ ยังสามารถแก้ไขได้ แต่มันจะเสียเวลา แต่ถ้าเราวางแผนให้มันกระชับ รัดตึงรัดอ่ารัดกุมให้แน่นหนาก่อนตั้งแต่แรกมันก็จะมีความสำเร็จและก็อาจจะแค่กลับมาปรับปรุงเล็กๆน้อยๆแล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องการงานเนี่ยมีโอกาสเติบโตพัฒนาดีนะครับมีความสำเร็จเกิดขึ้นมีการพลิกแพลงการเปลี่ยนแปลงดีมากๆไพ่การงานเนี่ยขึ้นมานะครับเป็นลักษณะของ Six of Wands กับไพ่เอ่อ The Emperor นะครับแล้วก็เป็นไพ่ The Magician เราสามารถเปลี่ยนแปลงจัดการทุกอย่างได้โอเคเลยเติบโตพัฒนาในสายงานเติบโตในสิ่งที่เราเป็นใหญ่ในทุกองค์กรได้เลยนะสำเร็จดีนะครับมีโอกาสเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับมีไพ่ The World The World เนี่ยหมายถึงคุณอาจจะเกี่ยวพันกับธุรกิจการค้าการส่งออกการนำเข้าหรือเกี่ยวพันกับการทำงานในต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเลยอันนี้จะถือว่าค่อนข้างดีมากๆแต่มันจะมีความอึดอัดในช่วงนี้นะสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศปกติแล้วอะครับเวลาเรามีปัญหาอะไรเนี่ย นะโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะบอกว่าไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดจะดีมากแต่ กรกฎชาวกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยดาวมันสัมพันธ์ลักษณะของความกดดันแต่ใครทีเนี้ยปัญหามันจะเกิดจาก หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะครับต้องระมัดระวังความอึดอัดความมีปัญหาแล้วก็เสียใจนะครับอาจจะต้องแบบมีประเด็นกันเกิดขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับกับการธุรกิจนะไม่ใช่ความรักนะครับหมายถึงความสัมพันธ์ในเรื่องของเชิงธุรกิจเนี่ยจะมีปัญหามีประเด็นได้โดยเฉพาะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเราจะโดนตรงนี้เป็นหลักเลยนะปกติแล้วอ่ะจะไม่ค่อยโดนเรื่องของต่างประเทศแต่คราวนี้นะครับดาวมันทำมุมกันกับดาวต่างประเทศพอดีทำให้ชาวกรกฎเนี่ยใครยิ่งอยู่ในต่างประเทศเนี่ยยิ่งร้อนรนยิ่งกดดันยิ่งอึดอัดนะครับบางคนอาจจะอยากกลับไทยเลยก็เป็นไปได้นะครับแบบนั้นเป็นต้นนะสำหรับใครที่อยู่เมืองนอกเนาะก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงหรือใครที่จะเดินทางไปไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวนะครับสิบถ้วยบางครั้งเราอาจจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปเที่ยวกับครอบครัวนะสิบถ้วยคนรักก็ได้ครอบครัวก็ได้อะไรแบบนี้อาจจะมีปัญหา เกิดขึ้นบ้างนะครับเช่นอาจจะแบบมีปัญหาในเรื่องของเอกสารในเรื่องของการเข้าประเทศหรือว่าอาจจะมีการแบบหลงลืมพาสปอร์ตหรือว่าหลงลืมอะไรแบบนี้เราไปไม่ทันตกเครื่องตกรถแบบนั้นได้อันเนี้ยชาวราศีกรกฎต้อง manage ให้ดีกับการเดินทางนะครับเนาะเพราะว่ามันจะมีรายละเอียดของการแบบตกหล่นรายละเอียดต่างๆได้แบบนั้นเป็นต้นนะครับหรืออาจจะมีความอึดอัดบางสิ่งบางอย่างแต่ก็ถ้าเราพยายามปรับและแก้ไขก็จะผ่านพ้นลุล่วงไปได้ด้วยดียังมีดาวพฤหัสบดีในภพวินาศถึงแม้จะเป็น ดาวพฤหัสบดีเนี่ยในภพวินาศเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นพินทุบาทเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกนะก็เป็นพินทุบาทครึ่งหนึ่งแล้วกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงที่ว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยตกในภพวินาศเนี่ยดีในต่างถิ่นนะแต่มันมีดาวที่ทำมุมกับต่างประเทศโดยตรงที่มันจะมีความอึดอัดแต่สุดท้ายมันก็จะแก้ไขได้แบบนั้นเป็นต้นนะครับเพราะว่ามันมีไพ่ของความสำเร็จแล้วก็มีดวงดาวที่บอกว่ามันแก้กันได้อยู่พอสมควรนะทีนี้เราไปต่อกันนะครับกับในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินนะครับขึ้นเป็นไพ่ Three of Pentacles นะครับแล้วก็ King ถือเหรียญแล้วก็เกิดไพ่ใบนี้เก้าเหรียญโอ้โหการเงินของชาวราศีกรกฎมาเต็มนะ อืมค่อนข้างมาเต็มอยู่นะถึงแม้จะไม่ถึงสิบเหรียญแต่มีคิงเหรียญมาด้วยคิงเหรียญเก้าเหรียญสามเหรียญคุณจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆนะครับการเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำการเงินเข้ามาแบบอูฟูแต่ต้องระมัดระวังอย่าให้คนอื่นยืมเงินนะครับไม่อยากผิดหวังไม่อยากเสียใจคุณห้ามให้คนอื่นยืมเงินนะครับเพราะว่าอะไรนี่ไงสามดาบปรากฏ ใครอยากให้ยืมก็ยืมไปเลยนะครับแต่ไม่ผมไม่การันตีนะเพราะผมบอกแล้วว่าไม่ควรให้คนอื่นยืมเงินนะอืมนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะไปแบบ ลงทุนร่วมในช่วงนี้แต่ถ้าเกิดใครที่ลงทุนร่วมอยู่แล้วต้องระมัดระวังรอบคอบนิดนึงแบบนั้นนะครับส่วนใครที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับทำงานปกตินะครับก็ได้เงินเดือนเก็บเงินปกติกินใช้ปกติโอเคอันเนี้ยไม่มีปัญหานะเราสามารถที่จะมีโอกาสดีๆ ในเรื่องของการเงินที่อู้ฟู่การเงินที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานของความสำเร็จเกิดขึ้นนะคิงเหรียญคือสามารถบริหารจัดการเรื่องการเงินได้ดีเด่นมากๆเลยแล้วก็สามารถที่จะมีการได้รับโอกาสนะครับสิ่งดีๆการยื่นข้อเสนอต่างๆที่ดีขึ้นนะครับ Nine of Pentacles คือมีเงินมีกินมีใช้ไม่อดไม่ไม่ เขาเรียกว่าไม่ตึงมือไม่ขาดมือและก็มีโอกาสได้สินทรัพย์ในลักษณะของการเป็นเงินก้อนแบบนั้นเป็นต้นบางคนอาจจะได้ เกี่ยวพันกับในเรื่องของสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับแบบนี้เนาะหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้บ้านได้คอนโดได้รถได้ อะไรแบบนี้ด้วยนะครับเนาะจะซื้อหรือจะขายก็ประสบความสำเร็จโอเคแหละแต่ต้องระมัดระวังเอกสารสัญญานะครับนิดนึงเนาะทำให้มันรอบคอบทำให้มันชัดเจนแล้วก็ถูกต้องแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้นทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับอาจจะยังไม่ได้ตรงทุกคนนะอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่boopayaฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกด Support กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ